สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Happy Channel หรือวันโลกด้วยในกุลนั่นเองนะ วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูเลื่อนแบบเซเว่นนะเนี่ย นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำเลย โอเคครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ฮะ นี่ red torch นี่บล็อกอะไรก็ได้ redstone แล้วก็ piston ติด slime ปุ๊บ เป็นเหยียบฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นฮะ ให้วางเนี้ย เฮ้ย ให้วางนี่ฮะ piston ตรงนี้ฮะ ระหว่างบล็อกนี้ เว้นมาสามบล็อกครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ระหว่าง piston ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นก็วางตรงนี้ แบบนี้ฮะ จากนั้นฮะ ให้วางตรงนี้บล็อกเดียวฮะ บล็อกเดียวพอ วางไอ้นี่ลงไปฮะ redstone ปึ๊บปึ๊บ จากนั้นฮะ ให้ขุดลงมาฮะ สองบล็อกครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สองบล็อกนะ หนึ่งสอง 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 สอง จากนั้นก็ขุดตรงนี้มาฮะ สองบล็อกฮะ นี่ จากนั้นครับ ขุดตรงนี้ฮะ มาหนึ่งบล็อก จากนั้นใส่ red torch ไปฮะ แล้วก็ใส่ red torch ไปฮะ จากนั้นครับ ให้คุณฮะ เอานี่ฮะ redstone นะ ชึบวางแบบนี้ฮะ นี่นี่ฮะ วางให้ทั้งหมดเลยนะ ก็เสร็จครับ แค่นี้แหละ จากนั้นก็เอาอันนี้ไปปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นก็ปั้นเหยื่อฮะ วางตรงนี้ก็ได้หรือตรงนั้นก็ได้ฮะ วางได้สี่ปุ่มฮะ แต่ผมวางตรงนี้ปึ๊บ นี่ จึ๊บ เห็นไหม นี่ครับ ก็เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว แต่ว่าคุณจะทำเป็นกระจกก็ได้นะฮะ เออ อ่า เช่นผมเอาอันนี้ นี่ เห็นปะ น่ะ น่า โคตรเหมือนประตูเลื่อนเซเว่นเลย นี่ไงแต่คุณก็จะทำสองด้านก็ได้นะฮะเวลาเดินเข้าออกฮะ ก็ผมก็ มีประมาณเท่านี้ฮะ ก็ใครชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กด subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนโยโย โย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  ลาก่อนครับ เย้ ลาก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับลาก่อนครับ